สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแสงพารวยค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเฮาสิมาติดตามแนวทางนะคะ ของเซียนทองค่ะเซียนทองนี่เป็นสูตรเด็ดเด้อค่ะ FC ค่ะ สูตรของเอ่อแม่เซียนทองนี่จะเข้ามาหลายงวดแล้วเด้อค่ะ ที่นี่หลังปีใหม่มานี่เนาะค่ะ จะมาติดตามกันต่อเนาะค่ะว่าเซียนทองวันที่ 17 มกราคมนี้เพิ่นสิให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ FC เข้ามาติดตามกันค่ะ
สวัสดีครับเซียนทอง
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัส
สวัสดี
ะ
ดีครับ
ค่ะ
ะสวัสดีเซียน
อ่ะมาตามตัวเลข
สวัสดีค่ะเซียน
ทองค่ะ
แนวทางนะครับ
ทองนะคะ
เป็นจังไดมาจากกรุงเทพแล้วบ่เซียน
ว้ายสาวกมาจากกรุงเทพได้สองสามมือแล้วค่ะ
บ่
อ่า
อืมเป็นจังได
อัน พอดีได้เลขดีมาฝากเด้องวดนี้นะ
เลข ว่าสิถามอยู่บ่ได้เห็นเจ้าดนว่าเลขอันที่เจ้าเฮ็ดสูตรน่ะเลขเข้าบ่วะ
งวดก่อนเขาอยู่
อ่า
หนึ่งหกล่างค่ะ
งวดก่อนบ่
จ้า
โอ้เข้า 16
อ่ะเซียนทองหายหน้าหายตาไปแท้บ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้ยลงไปเรียนกรุงเทพน้ำลูกก็เลยสาวก็ขึ้นมาจ้า
บอกครับ
อืม
กะ
โดนเด้อครับเด้อบ่เจอเซียนทองนะครับ
จักงวดละเซียน
เขามาสองงวดติด
อืม
เขาแต่เลขล่างค่ะ
เขาแต่เลขล่าง
อืม เลขเลขบนซุยซุยเลขล่างเขาสองงวดแล้วค่ะ
เลขล่างเข้าสองงวด
เออไอ้สองมกราผ่านมานี่ได้หนึ่งหกเนาะเขาหนึ่งหก
เอ่อ ค่ะ
จ้า
ตามสถิตินี่ของเซียนนี่จะเป็นเลขสูตรสูตรคิดคำนวณนั่นบ่ค่ะ
เลขสูตรของแม่ทองค่ะ
อืม สูตรแม่ทองนะคะ FC
อ่าแม่ทองพารวยนั่นแหละค่ะ
ได้ทายแน่บ่ได้ทายแน่สำหรับเซียนทองพี่น้อง เพราะว่า
ไปไปมามา
แล้วไปไปกรุงเทพดู
เนาะ
นี่ก็ว่าสิไปอีกอยู่อีกจักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่แหละ
อ๋อมื้อนี้ขึ้นมาเสริมสวยแม่นบ่
ค่ะ
ถ้าว่ามันเสริมสวยซะก่อน
ค่ะ
ได้จังหวะเนาะค่ะเนาะ
เสริมสวยค่ะ
ก็เลย
เจ๊ตังเปิดร้านเสริมสวยพี่น้องเซียนเพิ่นก็เลยว่าสิขึ้นมาซอยผมน่ะนะพี่น้องเพิ่นก็เลยเอ่อขอเลขเลยแล้วมื้อนี้เนาะเซียน
ก็เลย อ๋อ
จ้า
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
ขอแน่ค่ะสูตรเด็ด
เพราะว่าทำทำไว้แล้ว สูตรวันที่
อืม
สิบเจ็ดเนาะงวดออก
ค่ะสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอืม
วันที่สิบหกนี่มันเป็นวันอีหยังก็
วันวันคู่บ่แม่นบ่
วันครู
มันเป็นวันคู่เนาะเซียน
ค่ะ
อืมก็เลยเป็นวันที่สิบเจ็ดนะคะ อ่ะสองสองงวดติดแม่นบ่ป้าแสง
แม่นสองงวดติดข้างอ่าข้างล่าง
สองงวดติด
สองตัว
ค่ะ
ค่ะ
ที่เข้า
เข้าแต่ล่างค่ะ
ค่ะ
อืมสำหรับงวดนี้ได้เป็นจังไดเว้าสู่ FC ฟังแหน่มีตัวเด็ด
งวดนี้การแม่แม่ท้องอันเอ็ดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะให้
เลขเด่นนี่บ่
ได้เด่นสี่กับสามเด้อค่ะเด้อ
งวดนี้
สายวิ่งบ่ค่ะ
สายวิ่งสายลูดนี่สะสี่กับสามเด่นสี่รองสามค่ะ
สี่
อ่ะสำหรับเลขวิ่งนะคะเด่นสี่รองสามค่ะ
เป็นสี่รองสาม
อืม เด่นสี่รองสาม
ค่ะ
จับคู่ให้เด้อค่ะ เด้อ
ค่ะ
อันของเส้นทองนี่จะครูค่ะ
จับคู่ เอ่อมีอยู่หกหางค่ะ
ค่ะ
เลขสี่เด่นสี่น่ะให้สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้า
อ่ะให้แอดมินเพิ่นเขียนนำ
เดี๋ยวเด้อ
อ่ะเรา
ปกติตัวเลขเส้นทองมีจักชุดครับ
สามค่ะสาม
สามชุด
ค่ะ
สามตัวมีบอกครับ
สามตัวหากบ่ได้จับจับให้ก็ได้อยู่ค่ะ
จากได้สามตัวเรียกรวยไว้ไหมครับ
ค่ะก็สิจับให้อยู่บางทีก็เข้าเข้าโต๊ดเด้อค่ะเด้อ
อ๋อสะสามตัวนี่ก็เข้าอยู่
ค่ะ
คันเข้านี่ก็เขาโตดแน่ตรงแน่สิบ่
จ้า
อืม
ส่วนมากจะเข้าโต๊ดหั่นล่ะถ้าว่าคูณหกประตูหักได้ตรงล่ะ
แม่นบ่
จ้าคูณเอาเด้อ
เข้าบ่อยอยู่บ่สามตัวเซียน
สองสามสามงวดสี่งวดเข้าเทื่อหนึ่งสามตัว
สามตัวนะนะ
ค่ะ
สามงวดสี่งวดเข้าเทื่อนึง
ก็ก็ประมาณนั้นล่ะเห็นเขาบาง
สะสามตัวนี่มีจักหางเซียนให้จักหางค่ะ ปกติเฮ็ดออกมาได้จักหาง
สองหางเท่านั้นล่ะบ่ให้หลาย
อืมอ่ะ
ก็บ่หลายหางเนาะ
ค่ะ
รัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ
พอได้นำไป
วันที่สิบเจ็ดนี่บอกครับ
จ้า
พิจารณาเบิ่งค่ะ
จ้า
อ่ะเฝ้าสู่แอดมินให้เขียนเลยค่ะเซียน
เอา เด่นสี่รองสามเด้อค่ะเด้อสิบสิบเจ็ดมกรา
สำหรับสายวิ่งสายลูด
ค่ะ
ไอเดนซีรองสาม
เด่น ค่ะ เด่นสี่รองสามสูตรแม่ทองพาพารวย
แม่ทองพารวยนะคะพี่น้อง
ค่ะ
หรือว่าเซียนทองมหาชัยนะครับ แม่ทองพารวยหรือว่าเซียนทองมหาชัยนะครับ
ค่ะ
ตัวเดียวกันเด้อครับเด้อ
ค่ะ
เพิ่นให้ฉายาว่าเป็นเส้นทองมหาชัยเนาะเอาซื้อนี่ให้เพิ่นเลยดีกว่า FC จังสิได้จำเนาะเส้นเนาะ
จ้า เอาตั้งเอาโลดอ่าแต่ตะกี้กับเส้นทองพารวยเนาะตั้งว่าเส้นทองอัน มหาชัยก็ได้
มหาชัย
เพราะว่าอยู่บ้านมหาชัยเนาะจำง่าย
ค่ะ
อ่ะสำหรับแนวทางสามตัวมีจักชุดครับ
มีตัวใดเนี่ยค่ะ สามตัว
ๆสามตัวมีสี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสองค่ะ
ไอตัวร่องสามกับสามสองหนึ่งสามตัวนะคะเด้อสองหางแค่นี้ล่ะ
สี่หนึ่งสอง
กับสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ค่ะ
สองชุดนะครับเนาะ
ค่ะ
สำหรับแนวทางสองตัวมันจะชุดครับ
มีหกหาง
หกหาง
มีสี่หนึ่งสี่สองสี่ห้า
สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้า
จ้า ตัวร่องกะ ชุดร่องกะ เด่น เด่นสาเด่นสี่รองสามแล้วก็มีสามหนึ่งสามสองสามห้า
สามหนึ่งสามสองสามห้า
จ้า
หกชุดนะครับเนาะ
ค่ะ มีแค่นั้นล่ะ เอาไปลองเบิ่งเด้อ สามตัวก็ไปคูณหกประตูก็สิได้ตัวตรง เพราะว่านานๆกับเขาที่อยู่ค่ะสามตัว
สำหรับแนวทาง 3 ตัวเซียนทอง มักตัวไหนที่สุด 412 กับ 321
มักสี่หนึ่งสอง
เดี๋ยวสำหรับคนทุนน้อยนะครับเซียนทองคนวงกลมให้นะครับ 412 2 ตัวเหรอครับ
สองตัวก็มีสี่หนึ่งสี่สองสี่ห้า
4 1 4 2 4 5 3 ชุดนะครับ วงกลมสีแดงสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
ค่ะค่ะ
ตัวกันจะตัดทิมด้วยครับเด้อสามหนึ่งสามสองและสามห้านะครับเซียนทองมหาชัยเป็นไฮมาแบบนี้นะครับเด้อเป็นแนวทางเลยนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 17 มกราคม 2569 เท่านั้นนะครับ มืออื่นมือไม่บกเกี่ยวนะครับเด้อเอาเฉพาะรัฐบาลไทยนะครับ 17 มกราคมอย่างเดียวนะครับ
เนาะงวดนี้ก็ฝากไว้เด้อค่ะเด้อสิบไอ้สิบเจ็ดมกรา
ค่ะ
สิบเจ็ดมกรา
ฝากหยังเซียน
ก็ชุดนี้แหละค่ะ ชุดนี้ละมันว่ามั่นใจพันเปอร์เซ็นต์พุ่นละ
หืม
พันเปอร์เซ็นต์พุ่นละ
มันใจพันเปอร์เซ็นต์
ค่ะเพราะว่างวดก้อนไห้กับเขาล่างเนาะแต่ว่างวดนี้สิเขาล่างเขาบนกะก็บอกบ่ได้ก็ให้เอาทุกชุดนั่นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่ที่ที่ไอ้นายวงให้กะคือตามว่าหั่นล่ะ
จักงวดติดเหรอครับอันเนี้ย
ตอนที่ไปอยู่กรุงเทพก็สามงวดแล้วเด้
สามงวดติดเลย
ค่ะ
ครับ
ก็ถืออยู่ผู้เดียวดอกบ่ได้บอกไผดอกเพราะว่าเราไปอยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะแต่ว่าขึ้นมานี่ก็ว่าสิมาเอามาให้อันหลาน
อืมครับ ครับ
มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์
นั่นนี่ล่ะค่ะ
งวดที่ผ่านมาเขาตัวใดครับ
เขาหนึ่งหก
อืม เขาหนึ่งหกตรงๆ
ค่ะค่ะ ข้างบนก็เนาะเจ็ดศูนย์หกเนาะมันออกเนาะข้างล่างก็หนึ่งหก
ครับ
ก็เข้าหนึ่งหกค่ะ เอาไปลองเมืองเด้อค่ะเด้อชุดอันวันที่อันสิบเจ็ดมกรานี่เด่นสี่รองสามนี่ค่ะ
อะเป็นตัวเลขแนวทางของเซียนทองมหาชัยนะครับ เป็นไหแนวทางง่ายนะครับโมเมนเลขฝันเลขสูตรหัวคำนวณคนเฮ็ดมาสูตรหัวคำนวณในเฮ็ดมาแตะดนหรอบ่ครับ
โดนแล้วค่ะ โดนแล้ว
อืมจักปีเหรอครับ
ไม่ได้ปีสองปีเลยแล้วค่ะ
อืมครับ
เราเฮ็ดมาโดนแล้วเซียนเฮ็ด
ผู้ใดให้สูตรมาครับอะสูตรเนี่ย
ก็มีอาจารย์ผู้หลักรู้จักกันอยู่กรุงเทพพุ่นล่ะค่ะ
อืมเป็นเลขของอาจารย์มาให้มาแนวทางให้มาเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะไปไปก็เลยไปเรียนศึกษานำเพิ่นก็เข้าดีอยู่ค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าสูตรนี่ดีแมันบ่เซียน
ค่ะ
เดินเดินเดินดีแม่นบ่ค่ะ
เดินดีค่ะ เดินดีเขามาอยู่เรื่อยอยู่เดะแต่บางที่หักบางที่ยามบ่ว่างก็บ่ได้เฮ็ดเนาะถ้าพอเฮ็ดแล้วก็เข้าดีอยู่ค่ะ
แต่มันถ้ามันหลุดนี่คือหยุดไปสักวันจังซี่บ่
ก็ก็บ่หยุดถ้าถ้ามีคนติดตามอยู่ก็สิอั่นเอาออกมาให้เรื่อยๆล่ะค่ะ มันก็มันเข้าอยู่เรื่อยอยู่
บ่ได้เจอกันกับเพิ่นจักเทื่อเอ้ามื้อนี้มีโอกาสแล้วพี่น้อง
อืม
นะ
เอาตัวเลขแนวทางไปเบิ่งนะคะ
อันนี้เฉพาะตัวเลขของเซียนทองนะครับเซียนทองครับเพื่อสายบุญนะครับเพิ่นอยากมารวมทำบุญนำมีเบอร์โทรศัพท์อยู่บ่ครับ
ไปพิจารณา
อ๋อศูนย์แปดสองค่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้ FC เพิ่นนะครับ เพื่อเพิ่นโชคดีนำมา
ค่ะ
มาเบิ่งตัวเลขของเซียนทองงวดแรกเพิ่นอาจจะโชคดีเพิ่นอาจจะ อยากร่วมทำบุญนำไหมครับ
ค่ะ
เบอร์ยังก่อครับ
ศูนย์แปดสอง หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดสี่แปดสี่
เป็นเบอร์โทรของเซียนทองนะครับ 0 8 2 1 5 0 7 4 8 4 นะครับ
ค่ะ
ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภอย่าลืมทำบุญกันด้วยครับได้ทำบุญเพื่อ
อ่ะดู
บ่แล้วอันนั้น
หนุนดวงไปด้วยกัน
ตัวเลขค่ะ
โชว์บ่
นะครับ
โชว์อยู่
อ่ะให้เซียนทองเอาตัวเลขโซ่ให้ทาง
โชว์ FC
ค่ะ
FC นะครับ
อย่าง FC
อันเดียวเด้อค่ะเด้อ
เอาลงนิดนึงสิเออ โอเคค่ะ
ตัวเลขของเซียนทองนะครับ เป็นสูตรหวยคำนวณนะครับบ่แม่นเด็กฝันนะครับได้เพราะว่าสูตรนี้ได้มาจากอาจารย์จากกรุงเทพนะครับ อาจจะเป็นตัวเลขลับวงในก็ได้นะครับ เพิ่นก็บ่บอกไปนะครับอ่ะสำหรับตัวเด่นนะครับ สายวิ่งสายลูด 4 กับ 3 นะครับ 4 กับ 3 นะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับ 4 1 2 3 2 1 นะครับสำหรับคนทุนหน่อยนะครับเซียนทองวงกลมให้สีแดง 4 1 2 หางเดียวนะครับอ่ะสำหรับแนวทาง 2 ตัว เพิ่นมาให้ 6 ชุดนะครับ 4 1 4 2 4 5สำหรับชุดเน้นวงกลมสีแดงๆนะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ 3 1 3 2 และ 3 5 นะครับอ่ะสำหรับสายบุญแคปเอาเด้อครับเด้อเบอร์โทรของเซียนทองนะครับ 0 8 2 1 5 0 7 4 8 4 ผู้ใดมาติดตามตัวเลขของเซียนทองนะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคมนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับโชคโชคมันหมานเป็นกันเด้อครับเด้อ
ขอบคุณเซียนทองหลาย ๆ ค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอให้
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะขอให้
ะ
อวย
มันหมานเด้อค่ะ FC
อวยพรให้ FC นะ
ค่ะให้มันหมานเด้อเอามาให้ถ้ามันหมานถ้าเข้าอีกก็ต่อไปก็เอาลงให้อีกค่ะ